วันนี้มาทำม้านั่งยาวกันครับด้วยไม้แผ่นยาวครับผมได้ปีกไม้แผ่นยาวมาแผ่นหนึ่งครับมีความหนาอยู่สามนิ้วผมเอามาขัดตอกแต่งแล้วเดี๋ยวจะหาเศษไม้มาทำขาครับเครื่องมือที่ใช้วันนี้เป็นของมาซารุทั้งหมดเลยครับผมมาเก็บเศษไม้เสาบ้านที่เป็นหัวไม้ตัดเหลือไว้ครั้งก่อนครับแล้วจะเอามาบากเพื่อจะใส่ไม้เพื่อไปยึดกับขาเก้าอี้ครับทำการบากแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าไม้หน้าสามจะเข้าไปได้ครับเลื่อยวงเดือนที่ใช้อยู่ก็เป็นเลื่อยวงเดือน ห้าจุดห้า นิ้วของมาซารุครับงานแบบนี้จะเหมาะมากเลยครับเพราะเลื่อยวงเดือนตัวนี้จะน้ำหนักเบาครับบากออกมาแล้วก็มาตกแต่งด้วยสิวนิดหน่อยครับผมจะใส่ไม้นิ้วครึ่งสามเข้าไปเพื่อจะเป็นฐานรับน้ำหนักครับจากนั้นก็ใช้ไม้เสามายึดติดกับหน้าท็อปครับทำกันแบบง่ายๆเลยครับยึดตัวเกลียวแบบนี้เลยครับสว่านที่ใช้ก็เป็นของมาซารุครับเดี๋ยวนี้ราคาเครื่องมือไม่สูงมากเราสามารถมีติดบ้านไว้ทำงานทำของเล่นของเราเล็กๆน้อยๆได้เลยครับจากนั้นผมจะเอาไม้นิ้วครึ่งสามมารับเป็นฐานอีกทีหนึ่งครับม้านั่งยาวของผมก็จะมีแค่สองขาครับถ้าสนใจเครื่องมือชิ้นไหนผมก็วางพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ